มากองทัพเดินด้วยท้อง
เสร็จพอดีจ้ะ
กองทัพเดินด้วยท้องครับ
ยังไม่เสร็จเลย
มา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 แม่ทองสุกมาอ๋อแม่ทองสุก
ของพี่เสร็จ
จ้าจ้า
กินข้าวพัดแล้วตัวเนี่ย
กินแล้วเรียบร้อยแล้วค่อยบ่ได้
มานั่งก่อนเป็นเอาเลิกเอาใช่ให้ทีมงานเนี่ย
เออเดี๋ยวสิไปเดี๋ยวสิไป
โน่
โอ้ยอายคนเอามาที่อายไปต่อเขาไปต่อ
หลังไว้วันนี้เขาเข้าพันเราอ่ะ
อืม
พี่เดอยู่ทางเดา
มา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 ทีมงานนะครับ
พี่พูดนะ
เอาทุกคนมาตันลงมาลูก
จ้ะ
มาเด้อเข้ามาเด้อ
มามา
ลูกชายไปไหนล่ะ
โอ้ยอยู่ในห้องอยู่
อยู่ในโลกส่วนตัว
เด็กน้อยทุกมื้อเป็นจังซั่นล่ะก็บ่ได้สนน้ำได้กินแล้วก็แล้ว
เอามาก่อนท่านมาก่อนมาถ่ายรูปก่อน
ทีมงาน
จ้าเดี๋ยวสิไปถ่ายรูปน้ำเดือนนี่ล่ะ
ทีมงานของดรอิสระอินยาครับกาลสินธุ์เขตหกครับ
กำลังคิด
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะพ่อ
วันที่ห้าวันที่หก
ห้ามีนาค่ะ
วันที่ห้า
อ่า
เดี๋ยวเขาทางการเห็นเพิ่นเห็นเลย
วันที่ 5 มีนาคมครับ ขณะนี้สองชั่วโมงเพิ่งได้กินข้าวเย็นครับพวกเราอยู่กันง่าย
เอาซอนให้ ตักหลายโพดหรือว่าเขา
ๆอย่างนี้ครับทานข้าวเย็นด้วยกันนะครับ ทุกท่านครับ
อืมตักหลายโพด
แบ่งออกไป
เอาพวกเราโบกมือให้ทีมงานทางจังหวัดอื่นหน่อย กินข้าวแรกน้ำกันเด้อพี่น้อง
ไปไปได้บ่ลูก
ครับ
ไปไปเดี๋ยวไปโรงงานนี้ออกบอก
เอามา ครับคนนี้นี่เป็นทนายของทีมครับทนายออฟครับ
โอ้คักหลายนะจ๊ะ
เป็นเลขาท่านสสด้วยเอามา
ประจานเออแกตักหลายโพด
แบ่งออกอีกก็ได้เด้อ
เอาเอากินข้าวง่ายๆครับ พวกเราครับอยู่กันง่าย ๆ ครับเชิญแซ่บเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวก่อน
เอาเลย เอาเวลาแบ่งออก แบ่งออกอีกก็ได้ข้าวพี่ใด
พี่น้องไทยอีสานเฮาอยู่กันง่าย
จะได้ต้อง
ๆ ครับ
แบ่งออก
เอ้ยเพิ่นอยากควักเอาออกทีวีเข้ามาโลดนะเอาควักขึ้นนั่นพูด
มามามา
แบ่งออกก็ได้
นี่สทตันครับเป็นสทตันนี่เป็นหัวหน้าสำนักงานครับ
อันนี้อันใส่หมวกนี่
ใส่หมวกนี่เป็นตำรวจครับ
คนอารักขา
เป็นตำรวจมาดูแลทีมงานครับ ส่วนไอ้แบดบอยนี่ก็มันมาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> แล้วนี่พ่อเสถียรเป็นผู้ในวยการเลือกตั้งครับ
อ่ะกินเลยครับ
แล้วก็ทีมจากสำนักงานครับ
หอดบ่ปุ่นเจียว
อยู่กันพร้อมหน้าครับ
มาแม่
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อครับ มามาเอาเราเด้อวันเศร้าไทยแม่แม่ต้องทุกสิกินแล้วเด้